คลิปนี้จะพามาชมการเลี้ยงหอยในกระชังครับ เลี้ยงง่ายมากๆเลยครับ หอยพวกนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆครับ ในตลาดค่อนข้างหายากนะครับทำให้หอยพวกนี้ราคาสูง เดี๋ยวไปชมวิธีการเลี้ยงกันเลยครับ เราต้องมีกระชังก่อนนะครับคุณผู้ชม กระชังอะไรก็ได้นะครับคุณผู้ชม หรือจะเป็นมุ้งธรรมดาก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับปล่อยหอยลงไปในกระชังได้เลยครับ ฟาร์มที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาจะเลียนแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ พี่เขาเอาผักตบชวามาใส่ครับ เลียนแบบให้มันเหมือนคลองเหมือนบึงครับ อาหารที่ฟาร์มพี่ตูนให้หอยนะครับ ก็จะเป็นให้มันกินรากผักตบชวาเนี่ยแหละครับ ตามธรรมชาติ แล้วก็มีที่ให้เสริมไปก็จะเป็นพวกฟักแล้วก็แฟงครับ ฝานแล้วก็โยนลงไปในกระชังได้เลยครับ ถ้าต้นทุนอาหารมันต่ำขนาดนี้นะครับ ผมถือว่ามันโอเคเลยครับ พี่ตูนได้เน้นย้ำนะครับ ถ้าเราเลี้ยงและไม่อยากให้หอยตายนะครับ กระชังของเราต้องเลียนแบบธรรมชาติให้ได้เยอะๆเลยครับ ข้อดีของการเหมือนธรรมชาตินะครับ มันช่วยให้หอยโตไวมากๆเลยครับ จากลูกหอยนะครับ ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 7-8 เดือนนะครับ ถึงจะจับขายได้ครับ ใช้เวลาเลี้ยงค่อนข้างนานอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าถามผมผมก็มองว่ามันก็โอเคครับ เพราะว่าต้นทุนอาหารของเรามันถูกมากๆนะครับ และในตลาดโดยเฉพาะภาคกลางเนี่ยนะครับเพื่อนๆ หาซื้อหอยพวกนี้ยากมากๆครับ โดยเฉพาะหอยที่ต้มแล้วแกะแล้วนะครับเพื่อนๆ กิโลกรัมนี่ปาเข้าไป 200-300 บาทเลยนะครับ ที่ฟาร์มพี่ตูนเลี้ยงไว้นะครับ ก็จะมีหอยขม หอยปัง หอยเชอรี่ครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับคุณผู้ชม และจะไม่พลาดคลิปวิดีโอในด้านเกษตรใหม่ๆครับ